สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาเม้าส์มอยเกมตามใจฉันจ้า คลิปนี้นะครับ ก็มาอย่างไวเลยจ้า หรือมาสดๆร้อนๆนะครับ กับเกม PAC-MAN GEO นะครับผมตัวเกมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยจ้า ทีนี้เราจะมาพูดถึงประวัติของตัว Pac-Man กันโดยสังเขปก่อนนะครับว่าเป็นอะไรมาอย่างไรโดยคร่าวๆนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประวัติของ Pac-Man กันนะครับสำหรับประวัติของ Pac-Man เนี่ย มาครั้งแรกเลยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้ต้องย้อนไปเมื่อ สี่สิบ ปีเลย และจะบอกคุณผู้ชมว่าปีนี้ครบรอบ สี่สิบ ปีของ Pac-Man ด้วยนะครับผม ทีนี้ขอกลับไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ เกม Pac-Man ที่ออกมาเนี่ยครับ อ่ะ รูปมาครับคุณผู้ชม นี่รูปมาแล้วจ้า ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็น ตัวฉากแบบนี้ตามรูปที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนี่แหละครับ หลักๆเลยก็คือคุณผู้ชมต้องกินเม็ดเล็กเนี่ยให้หมดเลยนะครับอ่ะกินเม็ดเล็กให้หมดปุ๊บเนี่ยก็คือเราจะผ่านฉากเลยจ้า ทีเนี้ยระหว่างกินเม็ดเล็กเนี่ยถ้าคุณผู้ชม อ่าไปเก็บเม็ดใหญ่ปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าในฉากเนี่ยจะมีเป็นผีเนี่ยทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็มีสีสี ถ้าหากไปกินเม็ดใหญ่ปุ๊บเนี่ยพวกผีเนี่ย สีก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มทั้งสี่ตัวเลยเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมสามารถบังคับแพ็คแมนเนี่ย ไปกินผีสีน้ำเงินได้เพื่อเอาแต้มครับประมาณนี้จ้า นอกจากนี้ระหว่างงับ ผีเอยจะเป็นเม็ดหรือจะเป็นเม็ดใหญ่เนี่ยบางทีก็จะมีไอเทมไว้เก็บเพื่อเพิ่มคะแนนด้วยครับผมประมาณนี้ฮะอ่านี่ฮะเกมสมัยก่อนมันก็จะเน้นการเก็บคะแนนล้วนๆนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับอ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเกมแพ็คแมนเนาะและตอนหลังนะครับก็มีเกมแพ็คแมนเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมออกมาเยอะมากออกมาเยอะมากจริงๆผมก็คงอธิบายอะไรมากไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าผมพูดถึงเฉพาะประวัติของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ละกันนะครับเพราะว่าเกมที่จะมาพูดเนี้ยมันเป็นแนวเดียวกับเมื่อปียุค แปดสิบ ครับแต่ว่าจะต่างจากของยุค แปดสิบ พอสมควรกันเลยและแล้วก็น่าจะเรียกว่าเป็นอ่าเป็นเกมใหม่อย่างแท้จริงแล้วก็ว่าได้สำหรับเกม Pac-Man ตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยจ้าว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปครับเข้าเกมจ้า จะบอกคุณผู้ชมว่าพอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะมีให้เราอ่ะอ่าเขาเรียกเดียลิงก์ account ไว้อะครับ สามารถลิงก์ account ได้เฉพาะ Facebook และ Twitter เท่านั้น จริงๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับลิงก์เฉพาะ Facebook และ Twitter เท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆผมก็รู้สึกเสียดายนะครับว่าเอ้ยทำไมไม่มี Google เนาะแต่เอาเถอะครับโอเคเสร็จแล้วทีนี้พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยจากที่ผมเล่นไปโดยสังเขปนะครับหลักๆเลยเนี่ยพอเข้ามาโดยเบื้องต้นนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นรูปแผนที่โลกของเรานี่แหละครับทีนี้คุณผู้ชมสามารถคลิกไปที่สีเหลืองได้ซึ่งสีเหลืองที่ว่านี่คืออะไรเอาเป็นว่าผมคลิกที่ขวาบนนะครับแปะนี่มันคือสปอนเซอร์แมสครับผมนี่ฮะจะมีทั้งหมดอ่าสิบจุดครับผมทีเนี้ย สมมุติผมลองคลิกคลิกลูกศรสีเหลืองที่ฝั่งอเมริกาแล้วกันสมมุตินะฮะฝั่งอเมริกาปุ๊บมาผมจะลองกดไปที่ detail ก่อนนะครับ อ๋อโอเค นี่ฮะคุณผู้ชมครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับผมเนี่ยแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เข้าเกมได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขอออกก่อนนะครับเราจะมาดู detail ของฉากนี่ฮะ detail ของฉากเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ย คุณผู้ชมสังเกตที่เส้นขาวๆนะครับนี่ฮะนี่คือถนนหนทางที่มีจริงที่อยู่ในโลกเรานี่แหละครับผมเสร็จแล้วทีนี้สมมุติว่าผมจะเล่นฉากนี้นะครับอ่าแล้วก็กด play ปุ๊บแล้วก็ อ่าสตาร์ทเลยครับผมอ่า นี่ฮะ วิธีการเล่นก็คือว่าคุณผู้ชมต้องบังคับแพ็กแมนเนี่ยโดยการแตะไปที่ตรงเนื้อเพื่อเก็บเมล็ดอะไรนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ครับนี่ฮะตอนนี้เก็บไปละเม็ดใหญ่ที่ว่านี้นี่ฮะจะทำให้ตัวพวกผีเนี่ยกลายเป็นสีม่วงหรือสีน้ำเงินนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยในสายตาผมเนี่ยตู้อาร์เคดเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนี่ฮะจะงับอย่างนี้นี่คือหลักๆเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าคุณผู้ชมก็แค่เก็บ เม็ดเล็กๆเนี่ยให้หมดก็โอเคแล้วครับ เนี่ยฮะแล้วก็สามารถทะลุได้เนี่ยพอทะลุมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี่ฮะเก็บเลยปุ๊บนี่ โจ๊ะแบบนี้ครับผมปุ๊บปุ๊บนี่กินไปเรื่อยๆครับ คือจะบอกว่าถ้าเก็บเมล็ดใหญ่เนี่ยแป๊บแค่แป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวบางมันก็จะกลับเป็นร่างเดิมแล้วนะครับเนี่ยฮะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าหากเรา งับผีไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรางับผีไปเรียบร้อยแล้วกลับร่างเดิมเนาะแต่ว่าถ้าไม่ได้งับนานๆนี่คือเดี๋ยวสักพักก็กลับร่างเดิมแล้วครับผมเนี่ยตอนนี้ถ้ามาปุ๊บเนี่ยนี่ฮะมันมาแล้วบอกเอ้ยมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะแล้วก็ย้ายข้าย้ายข้างไปเนี่ยฮะไปทันละนี่ฮะ เนี่ยสมัยก่อนมันจะประมาณเนี่ยครับถ้าหากว่า จะโดนมักจะโดนจัดการเสมอครับผมเนี่ยฮะ สมัยนั้นต้องบอกแล้วเป็นเกมที่ต้องเรียกว่าต้องต้องใช้ฝีมือครับคุณผู้ชม มันมีตัวไร้จำกัดด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะตอนนี้ผมมานี่ละ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะตามมาหรือเปล่าเนี่ยฮะมาแล้วครับโอ้ไม่รู้ทันไหมน่าจะไม่ทันเนาะเนี่ยไม่ทันจริงด้วยครับแต่ต้องย้ายที่ก่อน นี่ฮะมันต้องกดย้ายไปอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมโอ้โหมันฉลาดฮะมันอ้อมมันเลยอ่ะเดี๋ยวโอ้โหนี่แบบป๊อปมันบอกว่าเอ้ยล้อมมันทีสิมาแล้วพูดถึงก็มาเลยคุณผู้ชมเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปเก็บเม็ดใหญ่ครับทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยว่าน่าจะไม่ทันฮะนั่นไง เนี่ยฮะมันจะวิ่งเร็วแบบนี้ครับผมเนี่ย ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมการเล่นก็จะอย่างเงี้ยแหละครับผม อ่าโอเคผมขอจากฉากละกันเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้ก็จะได้สกอร์มาครับแล้วก็มีเก็บเก็บอะไรนู่นนั่นนี่เนาะ นี่ฮะแล้วก็มีได้ P มาด้วยอ่าเอาเป็นว่าผมขอกลับมาที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าพวก point นี้ทำอะไรบ้างเนาะ จะบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้ผมเล่นไปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามดูด้วยว่าพวก point เนี่ยไว้ทำอะไรบ้าง อ๋อ พวก point อันนี้เอาไว้ซื้อไอเทมซื้ออวตารอะไรนู่นนั่นนี่ได้ครับผม เสร็จแล้วทีนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคลิกไปที่สีเหลืองนะครับ คุณผู้ชมสามารถคลิกไปที่ใดก็ได้บนแผนที่โลกเรานี่แหละครับผม อย่างเช่น เอาเป็นว่าเบื้องต้นผมขอคลิกไปที่ประเทศไทยนะครับเนี่ยสมมติผมคลิกประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวซูมอีกหน่อยนะครับนี่ฮะเนี่ยพอซูมปุ๊บเนี่ยนี่มันก็จะมีบริเวณของเราให้เลือกครับนี่ฮะอันนี้จะเป็นที่จีนละปักกิ่งเนาะนี่แล้วก็ตรงนี้ฮะนี่ประเทศไทยจากคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอซูมเข้าไปนี่ฮะซูมเรียบร้อยแล้วครับนี่เสร็จแล้วทีนี้ คุณผู้ชมเลือกตำแหน่งที่อยากจะเล่นครับนี่สมมุติว่า ขออนุญาตเลือกตรงนี้ละกันสมมุตินะครับเอาแบบง่ายๆเลย คิดว่าน่าจะได้มั้งไม่ได้ชัวร์นะฮะอันนี้อ่านี่ฮะใช่แล้วครับคุณผู้ชมนี่ฮะมันก็จะเป็นตำแหน่งแบบนี้ครับนี่แล้วคุณผู้ชมก็เลือกตำแหน่งที่ว่าเฮ้ยเล่นง่ายๆอย่างเงี้ยฮะปึ๊บแล้วก็กด play ได้เลยครับอ่านี่แล้วก็กด play ปุ๊บนี่ฮะ นี่ฮะตรงนี้ไม่สามารถทำได้ฮะเขาบอกให้เลือก area อื่นน่าจะเป็นต้องสงสัยน่าจะมีเงื่อนไขพิเศษมั้งครับเนี่ยอ่ายังไงคุณผู้ชมก็ลองไปสร้างเอาเองละกันเนาะอันนี้ผมลองเลือกแบบว่าเอาโมโม่ก่อนละกันเนี่ยฮะ น่าจะต้องมีพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้มั้งหรือเปล่าเนาะหรือว่าเป็นเส้นทางที่ลึกลับซับซ้อนกว่านี้ฮะอ่ะคิดว่าตรงนี้น่าจะได้มั้งฮะลองดูก่อนฮะ โอ้ได้ด้วยครับคุณผู้ชมโอเคไปครับ นี่ฮะคุณผู้ชมก็เล่นตามปกติไปเลยครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับกินเม็ดให้หมดครับแล้วก็จะเคลียร์ฉากครับผมเนี่ยฮะเลือกเรียบร้อยฮะนี่ปึ๊บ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 อย่างงี้ เนี่ยแล้วก็ทะลุได้นี่ฮะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันครับผมมาขอออกจากเกมครับ จะบอกคุณผู้ชมว่านอกจากคุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่สีเหลืองแล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราอยากจะเล่นเกม Pac-Man เนี่ยตามใจฉันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำแบบนี้ได้ครับผมผมแนะนำอย่างนี้นะครับสมมติว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไทยเนาะเราก็กดไปที่แผนที่ประเทศไทยนะครับสมมุตินะฮะนี่กดมาเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้ให้คุณผู้ชมกดขวาล่างครับนี่แล้วก็กด go to current location ครับมันก็จะไปแสดงตำแหน่ง จุดที่เราอาศัยอยู่นะครับเสร็จแล้วทีนี้พอไปแสดงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ลองกด play เลยครับว่า มันสามารถเล่นได้หรือเปล่าเนาะถ้าไม่ได้คุณผู้ชมก็อ่ะย้ายพื้นที่ไปที่อื่นซะแล้วก็ไปเล่นตามอัธยาศัยเราเลยครับผมโอเคอ่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเกม Pac-Man GEO นะครับตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขอไปคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคขอรีวิวโดยเบื้องต้นละกันนะครับว่าเออมันเป็นเกมที่แปลกใหม่ดีครับทำให้ผมนึกถึง Pac-Man สมัยก่อนขึ้นมาเลยที่ว่าต้องมางับเม็ดแล้วก็เจอกับพวกผีทั้งสี่ตัวอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องการควบคุมครับอันนี้โดยส่วนตัวผมนะฮะคือการควบคุมนี่แบบว่า อีอย่างวะเนี่ยแทนที่จะเป็นการควบคุมคล้ายๆสมัยก่อนแต่มันกับเหมือนกับว่าต้องไปทัชเนี่ยเพื่อให้แพ็คแมนเนี่ยไปที่ตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งประเด็นคือพอมาเจอทางโค้งปุ๊บนะครับทางโค้งที่เป็นเหมือนกับถนนในแผนที่จริงๆเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าโอ้โหพัดช่วยกล้วยทอด ยากไปเลยครับมันแบบ คือจะบอกว่าผีมาแล้วแต่แพ็คแมนเนี่ยเคลื่อนที่ช้าและบางทีทำให้แพ็คแมนเนี่ยอื้อดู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 เนี่ยไปได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเกม Pac-Man GO เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอย้ำอีกทีผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะครับก็เป็นเกมฆ่าเวลาเกมหนึ่งกันเลยจ้าไปละครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมาส์มอยเกมตามใจฉันสวัสดีครับ